สวัสดีครับ สมชายมาขายไอศกรีมมาพอเขาเจ้าลงไปนะครับ หนองบ้านนาข่าครับวันนี้ <coughs> คนหลายคือเก่าครับพี่น้อง คนหลายคือเก่าครับ ทั้งแหทั้งสะดุ้งสะดุ้งหลายก็แหครับ
ย่างมากก็เล่นเหล่า
ย่างมากก็สิแต่เราให้เห็นหน้าคนขี้เหล้าไป
สองคนครับ <coughs> สะดุ้งนะครับพี่น้อง โอ้เป็นร้อยครับหลักเกือบพันครับคนครับ หนองบ้านนาข่าแล้วครับพี่น้อง
ต้น300-400
ว่า300-400เกือบเครื่องพันครับเครื่องพัน <laughs> มัดเท่าไหร่พ่อลูกนี่ มัดละ100โอ้เงินเป็นแสนเนาะ
140ก็มี
มา
ที่มีห่าง140
แทนเมื่อใดห่างสะดิ่งมันบ่
เราไปหาอันนั้นบอกหาเสื้อเพิ่นบอก
นี่ดิ
มันครับสะดุ้งหลายครับพูนไปแล้ว ปกระเตบกระเตบครับพี่น้อง ก็ทางงุมปลาครับ เอาแห่จุ่มมาเลยครับเนี่ยบางอะไร
นู่นคือไม่ยังกินเด็กเนี่ย
<laughs> ขออนุญาตลงช่อง YouTube นี้ด้วยครับพ่อสมชายสายเลาะครับ กระดิ่งกระดิ่ง
มันลงมันบ่ได้
โอ้คนเครื่องพันครับเครื่องพัน400-500ครับคนครับ300-400ครับบัตรละ100กว่าครับ ติ๊ง มาขายไอติมคือเก่าครับพี่น้องมาเจ้าเขาเจ้าพ่อเขาเจ้าลงป่าครับ โอ้เอเลยครับพี่น้อง
ระบีบ
ปลาขาวครับ มาประทานปลาตัวใหญ่เขาจะเอาขึ้นไปแล้วครับ
ป่าไง มาแม่หมอ
อ้าวสะดุ้งขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ยกยอนะครับ โอ้ปลาขาวปลาขาว ดูบรรยากาศนะครับพี่น้องอันนี้หนองบ้านนาข่าครับ ตำบลดงหมอทองอำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับ สะดุ้งหลายครับ
เดี๋ยวคุณนะครับรอฟังอีกที
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อสมชาย สายเลาะด้วยนะครับพี่น้อง ขายไอติมคือเก่าครับหากินน้ำกระเจ้าลูกหนองปลาครับช่วงนี้ สะดุ้งหลายก็แห่ครับ
นั่นเด้ ถูกแล้ว
นี่ครับโซ่แล้วพอลุงเราโซ่แล้ว
ตาย
เราโซ่แล้ว
เก็บใส่
ตัวใหญ่ไปใส่พอลุงเอาเมื่อหรอบ่เอาเมื่อบ้านหรอบ่ตัวใหญ่ บ่
หุ่นทึ่งรถหุ่นอันนั้นตัวใหญ่แท้
นั่นบ่
ปลากระหูเออยายมันมา
ถังสีแลนบ่
ยัง
ถังสีแลนบ่
แม่นเอาดิ
มันบ่ โอ้ยเบิ่งกันนะเดี๋ยวพี่น้องพาเขาเจ้าใส่แต่โตใหญ่ ขออนุญาตเบิ่งนี่เด้อครับ คิงกริง โอ้พี่ครับพี่น้องเขาเจ้าได้เห็นบ่ โอ้ตัวบกยังไงเลยครับ ใหญ่ๆนะครับปลากระหู้ ปลาคอปลาโดครับพี่น้องเบิ่งแล้วครับพี่ลาปลาที่ได้ พี่น้องโอ้สำนี่ล่ะมันจะหาย ขายเต็มบ่ ขายเต็มมือเราครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับชมแล้วอย่าลืมกดติด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อสมชายสายเลาะด้วยนะครับสวัสดีครับ